สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด็ดประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me ครั้งนี้จะเป็นวันเสาร์ที่ 25 แล้วก็อาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ค่ะ เอาละค่ะเราจะมาเข้ารายการกันนะคะสำหรับดวงชะตาคนที่เกิดวันเสาร์และก็วันอาทิตย์เนี่ยสำหรับสีมงคลในวันหยุดนี้นะเน้นสีม่วงสีน้ำเงินสีครีมแล้วก็สีชมพูค่ะ วันหยุดนี้นะมันจะมีเรื่องแปลกใจค่ะแล้วก็จะมีเกณฑ์การเดินทางแบบไม่คาดคิดคาดฝันด้วย เรื่องของการงานค่ะหากไม่ระวังนะอาจจะมีการผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นจะต้องละเอียดละออรอบคอบสักนิดนึง การเงินค่ะยังถือว่าคล่องมือนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งรับนะคะหรือทั้งจ่ายเลย ด้านความรักค่ะมีเรื่องหึงหวงเข้ามาให้รำคาญค่ะแล้วหากคุณได้ไปทำบุญนะคะที่วัดนะอย่าลืมนะให้เติมน้ำมันตะเกียงด้วย สำหรับดวงคนที่เกิดวันจันทร์วันพฤหัสบดีแล้วก็วันพุธค่ะสีมงคลในวันหยุดนี้ให้ใช้สีเขียวนะคะเหลืองอ่อนฟ้าแล้วก็น้ำเงินสด ดวงวันหยุดนี้นะคะจะดีในเรื่องของการเงินค่ะรวมถึงการติดต่อค้าขายด้วยส่วนเรื่องของโชคลาภค่ะจะได้จากเพศตรงข้าม การงานนี้ยังต้องทุ่มเทอย่างต่อเนื่องนะจึงจะประสบความสำเร็จสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะก็คือในเรื่องของการติดต่อกับผู้คนค่ะเพราะว่าหากมีการตกลงกันในสิ่งสำคัญเนี่ยนะคะไม่ทำสัญญาให้ดีในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนดวงคนที่เกิดวันอังคารวันพุธกลางคืนแล้วก็วันศุกร์เนี่ย วันนี้นะคะในวันหยุดนี้นะให้ใช้สีมงคลเป็นสีฟ้าสีเทาน้ำตาลแล้วก็ชมพูแล้วในวันหยุดนี้ค่ะดวงของคุณเนี่ยจะดีในเรื่องของโชคลาภรวมถึงการลงทุนการต่อยอดในกิจการต่างๆด้วยแล้ววันหยุดนะคะคุณจะมีโอกาสได้พบกับเพื่อนเก่าที่จะนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณด้านความรักค่ะระวังมือที่สามจะเข้ามานะคะและเข้ามาเนี่ยเข้ามาทางฝ่ายของตัวคุณด้วยนะคะอาจจะทำให้คุณต้องวิตกต้องกังวลใจ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่จะประจำในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ เทพทันใจพระศิวลีแล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะเครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็ให้ใช้ทองคำหรือเครื่องประดับสีทองก็ได้ หินไหมทองค่ะพลอยสีแดงหรือทองคำขาวนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้ สำหรับท่านที่เกิดในช่วงวันหยุดนี้นะคะแล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิด นะคะให้เน้นเรื่องของการปิดทองฝังลูกนิมิตค่ะหรืออาจจะซื้อที่ดินถวายวัดก็ได้ อานิสงส์ตรงนี้นะคะจะทำให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สินละแล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะก็จะมีการก้าวกระโดดค่ะนะมีความเป็นปึกแผ่นอย่างมั่นคง อาหารที่จะใส่บาตรค่ะหรือจะทำบุญเลี้ยงพระก็แล้วแต่นะขอให้มีงาอยู่ในอาหารจะเป็นงาขาวงาดำก็ได้ค่ะหรือจะเป็นน้ำมันงาก็ได้นะคะตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้ชีวิตเราเนี่ยมีความราบรื่นนะคะอุปสรรคต่างๆที่มีเนี่ยมันจะค่อยๆหมดไป มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กันนะคะเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้เป็นเลข 2 เลข 7 เลข 4 เลข 1 เลข 9 เน้นไปที่เลข 2 กับเลข 7 ชุดจับคู่ 20 23 25 26 28 07 37 57 67 87 แล้วส่วนเลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้เป็นเลข 4 เลข 6 เลข 1 เลข 2 เลข 8 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 6 ชุดจับคู่ 40 43 45 47 49 06 36 56 76 96 ก็เป็นการวางตัวเลขเด่นนะคะทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เลยค่ะทุกท่านนะอย่าลืมนะหมั่นทำบุญค่ะหมั่นทำทานค่ะอานิสงส์ตรงนี้นะจะทำให้เรามีโชคลาภกันแล้วในครั้งหน้านะคะเราจะมาพบกันใหม่ในรายการเลขเด็ดประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ค่ะทางช่องทาง cme.me วันนี้นะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วก็อาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและโชคดีสวัสดีค่ะ